หินทรงตัวหรือ Balancing Rock สุดมหัศจรรย์จาก สี่ แห่งทั่วโลก แห่งแรกอยู่ในอุทยานธรรมชาติเออร์กากิประเทศรัสเซีย หินยักษ์สูงใหญ่วางเอียงอยู่บนหน้าผาสูง เหมือนพร้อมจะหล่นลงมาได้ทุกเมื่อ แต่มันกลับตั้งอยู่อย่างสงบนิ่ง แห่งที่สอง ที่โนวาสโกเชียประเทศแคนาดา เสาหินทรายสูงกว่า เก้า เมตร มันตั้งเด่นอยู่ริมทะเลมาหลายพันปี คลื่นลมซัดแรงแค่ไหนก็ยังไม่ล้ม แห่งที่สาม เขาหัวหมวก จังหวัดนครนายก ก้อนหินมหึมา และก้อนหินเล็กตั้งทับเหมือนสวมหมวก อยู่บนหน้าผาสูงชัน พื้นที่โดยรอบเป็นจุดชมวิวที่สวยงาม เวลาไปยืนใกล้ๆ จะหวาดเสียวมาก และแห่งที่สี่ ที่นี่เต็มไปด้วยความศรัทธา เขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรี หินก้อนใหญ่ที่ดูเหมือนจะตั้งอยู่ได้อย่างเหลือเชื่อ ชาวพุทธเชื่อว่านี่คือหินศักดิ์สิทธิ์ โดยทุกปีจะมีผู้คนแห่มากราบไหว้กันนับแสน